วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมาย และผมก็เคารพทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผม ตลอดทั้งหมด 26 ปีครับ แบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับ เจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับ เราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง 26 ปีหรอกครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ 1 ปี เอาไม่เกิน 2 ปี ผมต้องเข้าใจได้แน่ๆ ว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงน่ะคืออะไร ทีแรกความเข้าใจของผมคือ ไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับ เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว หมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับ รู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้ พอเกิดความคิดให้กลับมารู้สึกตัว คือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้อง เพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิด พอเรารู้ทันความคิด ความคิดดับ กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับ กิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราไม่หลงกับความคิด แต่ประเด็นที่ผมทำแล้วเนิ่นนาน ผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บรู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้น ความคิดน้อยลง แต่เชือกขาดคืออะไรครับ อะไรคือเชือกขาด แล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร ในที่สุดนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง มันคืออะไร นี่แหละครับ ที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่า keyword จริงๆ คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยังอ่ะรู้ไป มันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจริงๆ รู้แบบไม่มีตัวตนนะครับ นี่แหละครับมันถึงจะเห็นหนทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตน พ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับทำสบายๆนะฮะอย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วย ให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับ เรายกมือปุ๊บมันรู้ได้เองอยู่แล้วครับ ถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหาย ยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับ เราเคลื่อนไปเนี่ยเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ้อง ไม่ต้องไปประคองรักษา ไม่ต้องไปตามดูครับ ปล่อยให้เขารู้ได้เอง นี่แหละครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลย พอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตาม ปล่อยใจสบายๆครับ พอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมา มันก็ผ่านไป พอความคิดดับ นั่นแหละครับ ภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติ มันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้ โอ้ มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง นี่พอยกไป โอ้ รู้เฉยๆ มันไม่มีอะไร รู้ซื่อๆ มันบ่มีหยัง อ้าว นี่สิครับ มันถึงความเป็นอัตโนมัติ คือมันรู้ได้เอง โดยไม่มีผู้กระทำ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังยกมือแบบนี้นะครับ นี่ต้องฝึกด้วยวิธีแบบนี้ครับ ไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับ อันนั้นคือเบื้องต้นนะครับ แต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตถ์ครับ ปรมัตถ์คือความจริงอันลึกซึ้งว่า อ๋อ มันไม่มีตัวตนนะครับ พอมาถึงจุดที่เรารู้และวางแล้วเนี่ย สติมันเกิดมีเองแล้วนะครับ สมาธิก็เกิดมีเองแล้ว เราเดินจงกรมเนี่ย เราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับ รู้แล้ววาง รู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับ เดินไป เดินเพื่อเดินครับ ไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องรู้สึกตัวครับ เพราะว่าสติตอนนี้มันทำงานของมันเองแล้ว มันจะรู้ได้เองนะครับ แล้วมันจะเป็นการรู้ซื่อๆ คือรู้เฉยๆ แล้วสังเกตดูมันไม่มีอะไรครับ รู้ซื่อๆ มันบ่มีหยังจริงๆ ไม่มีความรู้สึกว่าเรากำลังเดินเนาะ มันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองนะครับ รู้ยังไงอธิบายไม่ถูก มันต้องทำเองครับ มันถึงจะรู้ว่า อ๋อ รู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ย มันเป็นอย่างไร พอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละครับ จุดนี้แหละครับ เมื่อความคิดเกิดปั๊บ มันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกำเนิดเลย มันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับ เข้าไปยึดความเป็นตัวตน นั่นแหละครับ ถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ย มันถึงรอบของมันนะครับ มันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่ มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใด จะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไร มันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ อย่างที่บอกครับ นี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ฟังเฉยๆ ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้ แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอา ปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้ว ไม่ไปไม่มาสักที จะได้ไม่ต้องมาเจ็บใจแบบผมไง เรื่องเหล่านี้มันเป็นปัจจตังครับ ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมาย และผมก็เคารพทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผม ตลอดทั้งหมด 26 ปีครับ แบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับ เจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับ เราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง 26 ปีหรอกครับ ผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ 1 ปี เอาไม่เกิน 2 ปี ผมต้องเข้าใจได้แน่ๆ ว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงน่ะคืออะไร ทีแรกความเข้าใจของผมคือ ไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับ เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว หมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับ รู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้ พอเกิดความคิดให้กลับมารู้สึกตัว คือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับ ทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้อง เพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิด พอเรารู้ทันความคิด ความคิดดับ กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับ กิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับ เราไม่หลงกับความคิด แต่ประเด็นที่ผมทำแล้วเนิ่นนาน ผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บรู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว รู้ทันความคิด กลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้น ความคิดน้อยลง แต่เชือกขาดคืออะไรครับ อะไรคือเชือกขาด แล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร ในที่สุดนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง มันคืออะไร นี่แหละครับ ที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่า keyword จริงๆ คือ รู้ซื่อๆมันบ่มีหยัง อ่ะรู้ไป มันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจริงๆ รู้แบบไม่มีตัวตนนะครับ นี่แหละครับมันถึงจะเห็นหนทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตน พ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับทำสบายๆนะฮะอย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วย ให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับ เรายกมือปุ๊บมันรู้ได้เองอยู่แล้วครับ ถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหาย ยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับ เราเคลื่อนไปเนี่ยเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ้อง ไม่ต้องไปประคองรักษา ไม่ต้องไปตามดูครับ ปล่อยให้เขารู้ได้เอง นี่แหละครับ ที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลย พอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตาม ปล่อยใจสบายๆครับ พอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมา มันก็ผ่านไป พอความคิดดับ นั่นแหละครับ ภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติ มันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้อ๋อ มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับ